สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันพุธที่ 28 เมษายน 2564 ครับ คลิปนี้แอดมินนำข่าวสารเกี่ยวกับการจองสิทธิ์ในการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะครับสำหรับกลุ่มที่ ภาครัฐเขาเตรียมการหรือว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับทุกประเทศทั่วโลกก็จะต้องฉีดวัคซีนให้กับคนกลุ่มเหล่านี้ก่อนนะครับซึ่งนั่นก็คือบุคคลที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับรวมถึงบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มโรคนะครับซึ่งผมจะมาไล่เรียงให้ฟังซึ่ง 2 กลุ่มใหญ่นี้นะครับจะต้องทำการจองสิทธิ์ฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยเริ่มวันที่ 1 พฤษภาคมแล้วก็จะเริ่มฉีดกันในวันที่ 7 มิถุนายนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ ทีนี้ช่องทางการจองสิทธิ์นั้นนะครับก็มีอยู่หลักๆ 3 ช่องทางด้วยกันทั้งด้านของ Line Official หมอพร้อมนะครับอันนี้สแกน QR Code หรือแอดไลน์เพิ่มเป็นเพื่อนได้ แล้วก็2นะครับโรงพยาบาลใกล้บ้านที่ท่านมีประวัติในการรักษาในช่วงก่อนหน้านั้นรวมถึง ติดต่อกับที่อสม.หรือโรงพยาบาลประจำตำบลนะครับโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลหรืออนามัยนั่นแหละนะครับสามารถแจ้งได้ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นะครับ ทีนี้ นอกจากบุคคลที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ คนที่เป็นโรค 7 โรคนะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโรคอะไรบ้างเดี๋ยวจะมาไล่ให้ฟังนะครับอันดับแรกก็คือโรคทางเดินหายใจ 2 โรคหัวใจและหลอดเลือด 3 โรคไตเรื้อรังระยะที่ 5 4 โรคหลอดเลือดสมอง 5 โรคมะเร็งที่อยู่ระหว่างเคมีบำบัดรังสีบำบัดและภูมิคุ้มกันบำบัด 6 โรคเบาหวาน 7 โรคอ้วนนะครับโรคอ้วนนี้หมายถึงผู้ที่มีน้ำหนักมากกว่า 100 กิโลกรัมขึ้นไปหรือดัชนีมวลกายมากกว่า 35 กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับอันนี้ก็คือกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดนะครับที่จะต้องเริ่มเปิดจองสิทธิ์ในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้ส่วน กลุ่มอื่นๆนะครับถ้าท่านใดที่กดเข้าไปใน ลิงก์ของLine Official หมอพร้อมเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นตามภาพนะครับก็คือข้อความจะปรากฏเอาไว้นะครับตัวหนังสือสีแดงเนี่ย จะแจ้งให้กับกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกับกลุ่ม 7 โรคเสี่ยงนะครับ ว่าถ้าหากไม่พบรายชื่อของท่านนะครับก็ให้ท่านติดต่อที่ไหน ส่วน 2 ข้อความด้านล่างนะครับก็จะบอกว่าสำหรับประชาชนทั่วไป นะครับที่ไม่ได้อยู่ใน กลุ่มแรกนี้นะครับทั้งอายุ 60 ปีขึ้นไปและ 7 กลุ่มโรคเสี่ยงเนี่ย ท่านจะต้องเริ่มไปจองสิทธิ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปโน่นนะครับอย่างผมเนี่ยไม่ถือว่าอยู่ใน 2 กลุ่มใหญ่นี้ก็จะต้องรอช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะเป็น ประเด็นดราม่าขึ้นมาอีกนะครับว่าทำไมการฉีดวัคซีนถึงล่าช้าจังแต่เอาล่ะนะครับนี่คือข่าวสารที่ทางด้านของ กระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์นะครับได้ชี้แจงออกมาก็ให้ท่านผู้ชมได้เตรียมตัวแล้วกันนะครับสะดวกทาง LINE Official หมอพร้อมก็ เพิ่มเป็นเพื่อนได้เลยนะครับหรือไม่สะดวกใช้โทรศัพท์ไม่เป็นก็ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้านที่ท่านมีประวัติรักษาหรือติดต่อที่อสม.นะครับหรือโรงพยาบาลสุขภาพประจำตำบลนะครับในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยก็ มี 3 ช่องทางหลักๆนะครับเริ่ม 1 พฤษภาคมนี้นะครับจองสิทธิ์ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์แล้วก็จะเริ่มฉีดกันในวันที่ 7 มิถุนายนสำหรับ 2 กลุ่มหลักนี้นะครับส่วนประชาชนทั่วไปนะครับก็รอช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 ถึงจะมีการ เปิดให้จองนะครับหรือจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วกันเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับท้ายที่สุดแล้ว ดูแลตัวเองมาตรการส่วนบุคคลสำคัญที่สุดนะครับสวมแมสตลอดเวลาเว้นระยะห่างทางสังคมล้างมือบ่อยๆและที่สำคัญหลีกเลี่ยงการชุมนุมหรือไปในสถานที่แออัด กลับมาพบกับ Anews Time ได้ใหม่นะครับต่อไปโชคดีมีความสุขทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยสวัสดีครับ